มาถึงคิวชาวธาตุลมนะคะ ดวงความรักปักหลังเดือนธันวาคมนะคะ ชาวธาตุลม อุ๊ย นับแบบไทย หยิบไพ่ก่อน นะ แบบแรกนะคะ เป็นการเปิดพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ว่าตอนนี้นะ คุณเจอกับอะไร คุณเป็นยังไง วันนี้จับได้ไพ่ The Sun บ่อยมากนะ สามใบก่อน ดูแล้วก็ลองฟังนะคะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า ตรงไหมนะ The Sun 4เหรียญ 10เหรียญนะคะ เธอได้นะ The Sun คือ มันเป็น energy ของคู่รักที่แบบ เพิ่งจะมีใครสักคนหายไปนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขยายแป๊บหนึ่ง 10เหรียญคืออะไรเอ่ย 10เหรียญเป็น2เหรียญนะคะ เอางี้ The Sun มาใบแรกเนี่ย นั่นหมายความว่า ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ได้รับความชัดเจน ได้รับคำตอบ ได้เริ่มต้นนะ ความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ย คือน่าจะเป็นกับคนที่คบกันมานาน หรือคบกันมาก่อน ใช้เวลาร่วมกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีคนหายไปด้วยในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่10เหรียญกับสองเหรียญมา คือ2เหรียญในลักษณะนี้เนี่ย ไม่คุณก็คู่ของคุณที่ควบความสัมพันธ์เนาะ แล้วมันแบบเหมือนจับปลาสองมือนะคะ แน่นอนพอมันแบบไม่ได้อะ คือปกติ2เหรียญมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาใช่ไหม แต่2เหรียญใบนี้คือ2เหรียญที่ไม่สามารถที่จะ control ได้ นั่นหมายว่าเมื่อมัน control ความสัมพันธ์2คนไม่ได้ มันก็ต้องเลือกให้เหลือเพียงหนึ่ง นึกออกไหม แล้วชาวธาตุลมก็เจอเหตุการณ์นี้แหละ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเองที่ control ไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถที่จะสับรางได้แล้ว มันก็ต้องเอาคนนี้แหละ เอาคนที่คบกันมาก่อนนี่แหละนะ หรือคนที่ผูกพันกันมานานนี่แหละไว้นะคะ ส่วนอีกคนก็ปล่อยเขาไปนะคะขอดูคู่กรณีนะคะของชาวธาตุลมนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Swords นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ดุดันนะคะ จริงจังมากนะ จะเอายังไงนะคะ คู่ของชาวธาตุลมเนี่ยนะ ถามจริงว่า ไม่รู้ว่าพลังงานเนี้ย มันเป็นคนที่อยู่ข้างกายคุณหรือ เป็นคนที่เลิกนะ เพราะว่ามันเหมือน เป็น energy ของคนที่เลิกกันไปแล้วอะ สี่ดาบขึ้นมา นี่ ใช่จริงๆด้วยนะคะ energy ที่ขึ้นมาในฝั่งของคู่ของชาวธาตุลมในวันนี้คือคนที่เลิกกันไปแล้วนะ ตัดกันไปแล้วในฝั่งของเขาอะนะ เขารู้สึกว่าโอเค ฉันตัดสินใจเลือกทางนี้ละมัน work แล้วนะ การที่เลิกกับคุณไปเนี่ย ปล่อยให้ความรักมันเป็น แค่ความทรงจำที่งดงามเท่านั้นเอง เพราะสิ่งที่เขาได้รับคือการถูกหักหลัง การถูกทำร้าย การถูก แบบทำไม่ดีอะ เขาพยายามอดทนมาตลอด เขาเจ็บปวด นะ เขาบอกว่าเขาเจ็บปวด เขาเจอมาเยอะ เห็นไหม ไพ่น่ากลัวนะ เจ็บปวดอะไรมาเยอะ แล้วเขารับไม่ไหว เขาเลือกที่จะแบบเดินออกไปดีกว่านะคะ เพราะในความรู้สึกของเขารู้สึกว่า ต่อให้เขาเลิกกับคุณไปอ่ะ เขาก็ยังมีความสุขดี ยังมีอะไรที่ เงินงานความเงินงาน อะไรนะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ย คนรอบข้างหรือสิ่งที่เขาสร้างมา คุณค่าในตัวเขาอ่ะ มันไม่ได้ลดหายไป เขาไม่อยากอยู่กับคนที่แบบว่า ไม่จริงใจ เหมือนอันนี้เราไม่ได้ว่าชาวธาตุลมนะ อันนี้คือมุมมองในฝั่งของเขานะ ของคู่ของคุณนะ ทีนี้ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุลมดวงความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค 5เหรียญนะคะ ก็มีการกอบกู้นะคะ มีการเก็บนะ อะไรที่มันพังนะคะ ที่มัน เสียไป ความรู้สึกที่มันเสียไปนะ ขึ้นแบบสร้างมันขึ้นมาใหม่นะ คุณอาจจะสร้างกับคนที่คุณเลือกก็ได้นะคะ แต่เอ๊ะ มันมี7ดาบขึ้นมานะ เดี๋ยวขอขยายว่า7ดาบคืออะไรเอ่ย 7ดาบเนี่ย เอาจริงๆ ชาวธาตุลมนี่เป็นคนยังไงเนี่ย เห็นไหม มีความรู้สึกว่า ต่อให้คุณจะเลือกคนที่อยู่ข้างกายคุณแล้ว นะ ต่อให้จะแบบ เลือกคนที่แบบ จะสร้างอะไรไปด้วยกัน คุณก็ทำได้ดีนะ กับคนที่อยู่ข้างกายคุณ แต่ในขณะเดียวกันลึกๆนะคะ คุณก็ยังไม่หยุดที่จะคิดถึง หรือไม่หยุดที่จะเลือก นึกออกไหม เหมือน ค้นหาสิ่งที่ใจตัวเองต้องการไม่เจอ ยังไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่ฉันเลือกเนี่ย คือสิ่งที่ต้องการจริงๆหรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นน่ะ นะคะ ชาวธาตุลม ในขณะที่คนที่เขาเลิกกับคุณไป เขาได้รับความชัดเจนแล้วนะว่า ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ แต่ชาวธาตุลมเองอะ คนที่อยู่ด้วย คุณทำดีกับเขาไหมก็ดี แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ยังเลือก หรือยังคิด ยังมองหา ว่า เอ๊ะ ฉันเลือกถูกหรือยัง อะไรประมาณนี้ นะ มันเป็นไพ่ที่แบบ เนี่ย ห้าดาบขึ้นมาหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นการตัดสินใจเลือก คนใหม่ ก็หมายความว่า มันยังมี เรื่องให้คุณคิด ว่า ถ้าเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตคุณจะจัดการ กับความไม่ชัดเจนอย่างไร อยู่เป็นนะ ฉลาดนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ อยากบอกอะไรชาวธาตุลมเอ่ย ราชินีถือไม้เท้า เก้าดาบ หกถ้วยนะคะ เขาบอกว่า ใช้สติ เหตุผล นะคะ และจงมีกำแพง คำว่ากำแพงนี่ protect ความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็ อะไรที่มีอยู่เนี่ย คำว่าอะไรที่มีอยู่ คือ ผู้คนความสัมพันธ์ คนรักไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ ควรที่จะสร้างแต่สิ่งดีๆเอาไว้นะคะ คือถ้าจะเลิกกันก็ควรที่จะเลิกกันดีๆ นะไพ่หกถ้วยใบนี้ ขึ้นมา นั่นหมายความว่าไม่อยากจะให้จบแบบไม่สวย คือถ้าจะเลิกกันควรจะบอกเขาด้วยความจริงใจ นะคะ ถ้าคุณมีคนอื่น อย่าไปหลอก อย่าไปโกหก อย่าไปปิดบัง บอกเขาตรงๆ เพราะว่าการ จริงใจนะคะกับใครก็ตามในอนาคตอ่ะ คุณจะได้ความจริงใจกลับมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทำร้ายให้คนอื่นเขาเจ็บปวด แต่อย่างน้อยคุณยังมีความจริงใจไง นึกออกไหมแบบว่าบางทีอ่ะเคยเจอหลายๆคู่ที่แบบว่าเลิกกัน โดยการโกหกหลอกลวงอะไรเงี้ย เพราะไม่อยาก ให้อีกคนนึงเขาผิดหวังเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรู้อยู่ดี สักวันหนึ่งเมื่อเขารู้แล้วแบบ โอ้โห สิ่งที่มันเป็นคำถามนะคะ มันก็คือแบบว่า ทำไมเขาไม่จริงใจเลยอะไรเงี้ยทำไมต้องแบบปิดบัง ในขณะเดียวกันที่แบบว่าทำไม่ดีจริง แต่ก็คือถ้าไม่ได้รักแล้วก็ควรที่จะบอกตรงๆนะคะ อันนี้คือเหมือนไพ่อยากจะบอกประมาณนี้นะ อันนี้คือดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ค่อนข้างสับสนแต่บอกเลยว่าชาวธาตุลมปักนี้เนี่ยฉลาดสุดๆ <laughs> คุณจะไม่ยอมเสียอะไรเลย และต่อให้สิ่งที่คุณเสียนะ คุณก็จะแบบ ไม่รู้อะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไม่ได้ว่าชาวธาตุลมนะ แต่ว่า เข้าใจแหละนะ ทุกคนมีเหตุผลที่ละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันนะคะถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า